ก็คือนี่คือเตาแรกค่ะ นี่ก็ถ้วย นี่ก็ถ้วย โอ้ พระเจ้าจอร์จ นี่ก็โหลดลงไว้เลยค่ะ พรุ่งนี้จะได้เปิดเตาเผาเลย โอเค เสียดายช่องว่างนี้เนาะ แต่มันไม่มีอะไรอันเล็กๆที่จะใส่แล้วก็เผาได้ละ เตาแรกนะคะ ที่เป็นสีนี้เพราะว่าเราทาไอ้นี่ไว้ ไอรอนออกไซด์ใช่ไหม นี่ทาไว้งี้ อันนี้เป็นภาชนะที่ปั้นจากดินที่เหลือๆผสมกันหลายๆดินหลายชนิดผสมกัน เผาออกมาแล้วได้สีนี้ แสดงว่าในดินที่เหลือๆดินสีแดงเยอะกว่าเพื่อน เยอะกว่าดินสีขาว ใช้ได้อ๋อนึกว่าไม่มีอันไหนแตก อันนี้แตกอาจจะขอตรงนี้ก่อน จะได้เห็นชัดๆเนาะ จานค่ะ hand build หมดเลยนะคะ ปั้นด้วยมือ ทุกอย่างเลย ทุกชิ้นเลย ไม่ได้ใช้แป้นไฟฟ้า แต่ละใบก็ใช้เวลานั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันใช้เวลานานกว่าใช้แป้นหมุนอยู่แล้ว แต่ว่าตอนเราทำอ่ะสนุกกับมันไง มันก็ไม่ได้คิดว่ามันเสียเวลาอะไรคือ เพลิดเพลินว่างั้นเถอะ นี่ก็ถ้วย นี่ก็ถ้วย เราได้ถ้วยเยอะเลย ชอบดินอันนี้เผามาแล้วสวยดี ฟังเสียงนะคะ อันนี้เผารอบแรกนี่ก็ถือว่า จริงๆใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะตอนนี้ แต่ว่าความพุนของดินมันยังมีอยู่ แล้วก็น้ำยังซึมผ่านได้อยู่ เลยต้องเผาเคลือบอีกทีหนึ่งเคลือบนี่ก็จะปิดร่องปิดรู แล้วก็เพิ่มความทนทานเวลาเราใช้งานไปล้างไปอะไร มันก็จะลดการขัดกันอะไร โอ้ นี่มีบิ่นหน่อยนึงด้วย นิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ได้เหมือนเดิม อาจจะขัด ถ้าบิ่นอย่างนี้อาจจะขัดด้วยอะไรสักอย่างแล้วก็เคลือบต่อใช้ได้เหมือนเดิมนะปั้นด้วยมือมันก็กลมค่ะ ไม่ใช่ไม่กลม อันนี้ดินเหลือๆเรา ออกมางามดีอยู่ นี่ไหที่เป็นไหสองชั้นนะคะ ไหปากสองชั้น ให้ดู เนาะ ไหปลาจ่อม ไหปลาแดก ไหผักดองเรา สวยแน่เลยเคลือบแล้ว น่าจะออก จะเคลือบใสแล้วก็จะผสมขี้เถ้าไปหน่อยนึง เผื่อมันเกิดปฏิกิริยากันแล้วก็ให้เอฟเฟกต์ที่สวย ที่เหลือก็น่าจะเคลือบใส ยกเว้นไอ้พวกถ้วยเล็กๆพวกนี้ เดี๋ยวดูอีกทีค่ะ เพราะว่าเคลือบก็มีหลายอย่าง ตะกี้อันนี้ลบแล้วนะคะ ตะกี้บิ่นตรงนี้ ขูดลบเหลี่ยมแล้ว ที่มันแตก ที่มันบิ่นนะคะ ใช้กระดาษทรายหรือว่าหินแบบนี้ค่ะ ลบคมมันได้ เปิดน้ำเพราะว่าจะช่วยให้มันขัดง่ายขึ้น โอเค ก็ไม่เห็นแล้ว ถ้ารอยบิ่นไม่ใหญ่มากก็คือขัดเก็บไม่เห็นเลยค่ะ เรียบ อันนี้รอยบิ่นมันเยอะ มันใหญ่เพราะว่ามันมีรูอากาศอยู่ข้างใน พออากาศโดนความร้อนระหว่างเผามันระเบิดปึ้มออกมา มันก็เลยแตก เพราะว่าไอตอนที่เราปั้นใช่ไหม เราอาจจะไม่ได้ตีตบไล่ฟองอากาศในตรงจุดนี้ ที่เหลือก็โอเคค่ะ เพราะว่าอันนี้ตั้งใจว่าจะเอาไว้ปลูกดอกหน้าแมวอะ ดอกแพนซีอะ น่ารักน่ารัก ดอกไม้เล็กๆอะ หรือไม่ก็ทำแจกัน ถามว่ามันอุ้มน้ำได้ไหม เผาใน 900 องศาเซลเซียสเนี่ย มันอุ้มได้ค่ะ แต่มันก็ไม่ 100% เพราะว่าน้ำจะค่อยๆซึมออกผ่านรูต่างๆ เราถึงต้องเผาเคลือบ แต่ถ้าจะปลูกต้นไม้ อันนี้ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ไปใส่ทำแจกันนะ อันนี้ก็คือปลูกดอกไม้ได้เลย ได้แล้ว นี่เอาไว้ปลูกดอกไม้ดีกว่า ไม่ต้องเคลือบละ ปลูกดอกแพนซี พรุ่งนี้จะไปซื้อเมล็ดมาเพาะ แห้งแล้วนะคะ ตอนที่ล้างรู้สึกว่ามันจะมีลูกหนึ่งรั่ว ก็เลยจะเอาเมล็ดมันไปลองเพาะปลูกดู ไม่เรียบร้อยค่ะ อันนี้น่าจะเอาไปทำอะไรได้ แล้วค่อยว่ากัน ได้เมล็ดเพียบเลยนะ แต่ว่ามันจะเป็นเมล็ดลีบหรือว่าเมล็ดไม่ลีบ เขาว่ากันอีกที มันเต้า ถั่วลันเตานะคะ อันนี้ซื้อมาแบบที่เขาใช้ประกอบอาหารน่ะ แต่เคยปลูกแล้วมันปลูกได้เหมือนกัน ก็จะเอาไปในน้ำอุ่นก่อนนะคะ ที่ต้องเปิดให้น้ำไหลนี่เพราะว่าเพิ่มออกซิเจนในน้ำ กระตุ้นให้เมล็ดมันงอกไวๆ นี้นะคะ ที่แช่ไว้เมื่อเช้าพองแล้วก็จะห่อผ้าแล้วก็บ่มเมล็ดไว้ก่อน ให้มันรากงอกรากแล้วค่อยจะไปปลูกค่ะ ก็ใส่หม้อไว้ ปิดฝา ได้เมล็ดเยอะเลย อันนี้คือหอย บ้านเราก็น่าจะเรียกหอยอะไรอะหอยเดื่อไหม หอยที่อยู่ในป่าค่ะ หอยเดื่อ หอยอะไรเงี้ย หอยหอมใช่ปะ ที่นี่คือหอยทากเอสคาโก้ที่แพงๆ เมล็ดถั่วลันเตาที่เราแช่ไว้2 วัน นี่แหละที่เขาเรียกว่างานงอก <laughs> เต็มเลย ซื้อมาเป็นเมล็ดถั่วแห้งที่เขาใช้ทำไว้ใช้สำหรับทำอาหารนะคะ เอามาปลูกได้ วันนี้จะลงดินค่ะ อันนี้2 วันงอกขนาดนี้แล้ว ปลูก ตั้งใจปลูกเพื่อกินยอดมัน ไม่ได้หวังจะถึงกินผลกินอะไรหรอก ใบมันก็จะมาเลี้ยงกระต่งกระต่ายเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ เพราะว่าบางพื้นที่ดีกว่าปล่อยให้หญ้าขึ้น ก็จะปลูกพวกนี้ถี่ๆหน่อย ให้มันคุมดิน แล้วก็บำรุงดินไปในตัวด้วย พอได้แล้วเด้อ เมื่อวานใช่ไหม ไปร้านเอเชียเขามีขายเนี่ย ลูกเล็กๆ ลูกใหญ่ก็มีแต่ว่าชอบกินลูกเล็ก ทีนี้ซื้อมาแปดลูก ลูกสาวถามว่ามาม่ากินด้วยได้ไหม บอกว่าได้ค่ะลูก พอได้ค่ะลูกเสร็จปั๊บเธอก็ถือถุงเข้าไปในห้องเลยค่ะ กว่าอีแม่จะรู้ตัวเหลือตอนเดียว วันนี้ก็เลยทำกินเองซะเลย เดี๋ยวจะได้กินแล้วทอดอีกหม้อหนึ่ง Yeah, because Mama make it brown. ใส่ถั่วแดง อร่อยอยู่